สดร้อนจากเตา เนื้อมันนุ่มนุ่มมากเนี่ย
นุ่ม แต่เนี้ย
เนื้อเซอร์ลอย เนื้อเซอร์ลอยถามมาเพราะว่าเมื่อกี้สั่งมาอีกรอบหนึ่ง สุด
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月も立て合えるの信じて、君が最後まで心からありがとう叫んで。
ก็สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามากินมื้อดึกเนาะตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มจริงๆเราจองไว้รอบ3 ทุ่มครึ่งแต่ว่าเรามาเร็วกว่านะคะเขาก็โอเคให้เราเข้ามาเนาะเราจองผ่าน Google
ใช่ ถูก
เป็น Google อะไรนะคะ
จริงๆเราจองก็คือเรา search ร้านที่จาก Google Map แล้วในนั้นเนี่ยมันก็มีแล้วก็บอกให้จองได้เลยแล้วก็จองเลยแล้วก็เขาก็จะมายืนยัน ใช่
With lemon if you like it.
ไม่
ร้านนี้เขาชื่อยากินิกุ
แล้ว
ริกิมารุนัมบะ
อ่า มันก็คอร์สจะมีอยู่สองแบบ เนาะ
ใช่ คอร์สก็คือมีแค่พรีเมียมกับ standard
อ้าว
ซึ่งเราสามารถเลือกเวลาเราอันดับแรกเราเลือกก่อนเป็นพรีเมียมหรือ standard อันดับที่2ก็คือเลือกเวลานะคะ เวลาเขาก็จะมี2อันก็คือ90นาทีกับ120นาทีเนาะ
ตอนนี้เราสั่งมาน้อยมาก
ก็ ใช่
แล้วก็น้ำ
อันนี้เป็นน้ำถ้าเป็นคนต่างชาติเขาก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษมาให้เราเนาะ นี่ก็จะเป็นเนื้อต่างๆ
ใช่ ถ้าเป็นพรีเมียม ถ้าเป็นพรีเมียมก็จะมีสัญลักษณ์ตัว P อันนี้คือสั่งได้ เนาะแล้วก็ แต่ถ้าไม่งั้นก็คือที่เหลือทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่สั่งไม่ได้ก็คืออันนี้เพิ่ม 1,650 เยน ต่อ item นะสั่งได้ item สำหรับ สั่งได้แต่อะไรพวกนี้ที่เหลือเนี่ยสั่งได้หมดเลยเท่าไหร่ก็ได้กี่รอบก็ได้ แต่แรกที่เขามาเสิร์ฟเรายังสั่งไปน้อยมากเราสั่งแค่ลิ้นวัวเป็น1แพ็ค แล้วก็ เซตแรก สั่งไปแล้วก็คือนี้ เป็นเนื้อ4อย่าง เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าดูเนื้อหนามาก
ใช
เพราะนั้นกิน่สัก2เซตเนี่ยก็น่าจะถือว่า ใช้ได้แล้ว
แต่เราน่าโดยความเป็นจริงเราน่าจะกินมากกว่านั้นแหละ
ทีนี้ พวกเราเกินอยู่แล้วล่ะ ระดับเราทีนี้เขาบอกว่า
สั่งได้กี่นาทีนะคะพี่กินบอก
90 นาทีถ้าสมมติเราโปรเรา120สั่ง90 นาที โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะดูมา ตอนมาเข้ามาในร้าน อันดับแรกก็คือเราก็จะบอกเขาว่าจองอะไรมาด้วยอะไรเราก็บอกว่าโอเคเราก็โชว์เมลใน Google เรามาให้เขาดูก่อน ว่าเออเราจองมาจากนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะยืนยันเลยเรียบร้อย แล้วเขาก็จะเอา แล้วเขาก็ตีกลองก่อนทีหนึ่งดึงดึงดึงว่าโอเคมีลูกค้ามา
อืม
แล้วทุกคนก็หันมามองเรา เราก็เขินๆหน่อยแต่ว่าก็โอเคก็ ซอสน้ำจิ้มมีสองแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแบบไหนเราก็เลยลองสองแบบเลยแล้วกัน
แล้วก็แต่ว่าเนี่ยสั่งผักมาผักอร่อยนะ
เนาะ
ผักเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใช่เราสั่งผักมาหน่อยด้วย อันนั้นได้ละอันนั้นละ แล้วก็เนื้อเราไม่ต้องย่างมากนะเราย่างประมาณนี้พอ
วาง
ชิมจะลองชิมดู
เราชิมน้ำจิ้มที่เป็น ยากินิคุ
อันนี้ลิ้นวัว
อืมนุ่มเลยอ่ะ
ดีมาก เมนูอื่นๆอันนี้ดูเนื้อก่อน ชิ้นขนาดนี้
เมื่อกี้ใหญ่
แต่เขามีกรรไกรให้
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรใช่เขามีไง
เขามีกรรไกรให้
อันนี้ก็คือ
คันโด
มันดูว่า
คัน
อัน มันคือเกี๊ยวอะค่ะเกี๊ยวนึ่งเป็นแบบเกี๊ยวนึ่งซึ่ง
หรือมันดุเขาบอกเป็นเกาหลี
ใช่ถ้าเป็นมันจะเป็นมันดู
เกาหลีเรียกอะไรมันดูอ๋อมันดูโอเค
นี่จ้า
มันร้อนนะที่รักระวัง
เขาบอกเลยว่าตะเกียบ
ตัวเบลเลอร์ ตัวใหญ่มาก
ตัวมันใหญ่มาก
ดูเท่ามือ เทียบกับมือ
ซึ่งจิ้มไปเลยจ้ะน้ำจิ้ม ใครสั่งไม่รู้แต่เรากิน
ใช่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฮึบ ไส้แตก
<laughs> วางก่อน
น้องไส้แตกไปแล้ว
วางก่อนวางก่อน อ่ะลองน้ำจิ้มอะไรกันนะ
ได้ เมื่อกี้เราลองยากินิคุไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ย เรารู้สึกว่าเห็นมันข้นๆอ่ะแต่ว่าเหมือนมันเป็นกระเทียมแต่เราไม่แน่ใจ
ตอนนี้สั่งมาแค่นี้เองนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือแค่นี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราดูว่าเราจะเบิ้ลตัวไหน ซอสกันเป็นไง
เป็นเกลือเค็มๆอ่ะ
อันนี้คือเหรอ
อืม
ผมยกขึ้นได้เลยเอาขึ้นก็ตัดได้เลย
อันนี้ลองไปกินดูก่อนเลย
อุ้ย กระเด็น เฮ้ย
จัดไปจ้า
บอกเลยว่ากินได้เรื่อยๆ
อ๋ออ่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้มีมากกว่า2 จานแน่นอน
มากกว่า2จานแน่นอน
เราลองบ้าง
นิ่มมาก
อืม
นิ่มแบบ ไม่เหนียว ไม่มีเหนียวเลย
ใช่ไม่มีเหนียวเลย
คือปกติเนื้อชิ้นขนาดนี้บางทีเราจะกลัวเอ็นกลัวอะไรมันจะเหนียวบอกเลยว่าไม่มีเหนียว
วันนี้คุณหมอคะขอกินยาเอ้ย ขอกินมันนิดนึงนะคะ ระหว่างเราทานเนื้อเราก็
ถูก
อืม เกี๊ยวก็นุ่มบอกเลย
เจอก็นุ่ม
ใช่ เกี๊ยวข้างในอ่ะเขาเป็นวุ้นเส้นด้วยนะคะ
อ๋อเหรอเป็นเส้นเหรอ
ใช่ เหมือนอันนี้จะสุก กว่าอันนี้อันนี้หนากว่า
อันนี้หนา
ใช่ ลองชิมสิคะ
ร้อนจากเตา
ดีไหม
เนื้อมันนิ่มนุ่มมาก
นุ่ม อันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนคะ
ยังไม่ได้อ่านบอกเลยแต่อันเนี้ย
ซี่โครงปะ แต่อันเนี้ยเออ
เนื้อเซอร์ลอย เนื้อเซอร์ลอยถามมาเพราะว่าเมื่อกี้สั่งมาอีกรอบหนึ่ง
แต่สตรอนี่แบบ
โอ้สุดยอด
recommend
เจ็บ นะครับก็เมื่อกี้ที่แจ้งไปว่า อันนี้เป็นเนื้อที่เราสั่งมาเพิ่มนะครับเป็นลอยนะครับสเต็กลอยนะครับต้องบอกว่าจริงแล้วสั่งเนี่ยชิ้นนี้เนี่ยชิ้นที่5นะครับอร่อยมากอร่อยแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอร่อยมากและอันที่เรากินมากที่สุดก็คือ ลิ้นวัว ของเขาดีจริง นะครับ ที่ให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือ จะได้ปิดสรุปก็คืออันนี้คือเนื้อลอยที่เมื่อกี้ย่างนี่คือชิ้นที่4ข้างในนั้นชิ้นที่5น้ำจิ้มมี2อันที่บอก ก็คือน้ำจิ้ม ของน้ำจิ้มปิ้งย่างธรรมดา อร่อย
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มเกลือกับกระเทียมคล้ายๆอย่างนั้น
ไว้ตัดเลี่ยนได้ อร่อยมาก คำแนะนำก็คือ ถ้าคุณเป็นคนกินเร็วกินน้อย สั่งเป็น พรีเมียม 90 นาทีคุณจะสั่งได้ 65 นาที นะครับแล้วคุณกินอิ่มแล้วแล้วพอเลย นะครับน้ำก็แล้วแต่คุณเลยนะครับสำคัญที่สุดคืออย่าไปสั่งอันที่ไม่ใช่เป็นพรีเมียม เปลืองท้องมากบอกเลยผิดหวังกินพรีเมียมแล้วกินพรีเมียมให้สุดไปให้สุดซอยอร่อยมากแนะนำร้านนี้ราคาโอเคถ้าเทียบกับประเทศไทย 1,400 ไม่เกินรวมน้ำแล้วด้วยถ้าสมมุติกินเบียร์ด้วยก็เป็น 1,500 ละกันเผื่อๆไว้ ต่อหัว
แต่ถ้าสมมติว่าใครที่กินเบียร์อยู่แล้วอ่ะในบุฟเฟ่ต์อ่ะมันมีนะ
ใช่มันมี
เออ
แนะนำถ้ากินเบียร์จัดเต็ม
ถ้ามาคู่เรากินเบียร์อยู่แล้วทั้งคู่ก็จัดเต็มเลย
ใช่เพราะว่าเขาคิดให้เหมือนกันต้องเป็นแพ็กเกจเดียวกัน โอเคงั้นคลิปวันนี้เราขอปิดวันด้วยอันนี้เลยนะครับ ยากินิคุสุดซอยอร่อยมาก กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望。